สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุภูสุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้าก็กลับมาอยู่กับแอดมินอีกครั้งหนึ่งเนาะจ้าแอดมินก็ได้ไปรวบรวมแนวทางดีๆแนวทางดังๆเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งเนาะจ้าซึ่งก็จะมีทั้งชุดเก่าแล้วก็ชุดใหม่เอามาเทียบให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้าก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังใจจากพี่น้องเนาะจ้าโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยพี่น้องเด้อแอดมินจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะจ้ะเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็มารับชมแนวทางกันเลยจ้ะเริ่มต้นกันที่แนวทางของพี่นวยคนโก้กันก่อนเลยซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมาของเพิ่นสิบหกกรกฎาคมเพิ่นก็ให้เขาสองตัวล่างห้าสามเนาะจ้ะให้วิ่งรูดที่หลักห้าให้เขาห้าสามเนาะจ้ะ เฮากลับมาเบิ่งต่อกันที่งวด หนึ่งสิงหาคมกันต่อเลยจ้ะซึ่งพี่นวยคนโก้เพิ่นก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมเพิ่นก็ให้สามตัวเม็ดเดียวก็คือ สี่เจ็ดหก ต่อด้วยแนวทางชุดสองตัวเจ็ดสี่ เจ็ดหก สี่หก เม็ดเดียวเน้นเจ็ดศูนย์นะจ๊ะงวดนี้ให้วิ่งรูดที่หลักเจ็ดผู้ใดเป็นสายวิ่งสายรูดก็จัดไปเด้อจ้าสี่เจ็ดหก เจ็ดสี่ เจ็ดหก สี่หกเน้นเม็ดเดียวเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเด้อจ้า แคปไว้เบิ่งจดเอาไว้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อ lottery กันเนาะจ้ะไปเบิ่งแนวทางชุดต่อไปกันจ้าซึ่งก็เป็นแนวทางของแอดแพนแพนพารวยซึ่งเป็นสูตรสองตัวล่างตรงๆเนาะจ้ะงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมงวดนี้ก็ให้เด่นที่หลักหกกับหลักห้า เน้นให้หลักหกพี่น้องชุดสองตัวที่ให้ก็คือหกเจ็ดและหกเก้าหลักห้าก็คือห้าเจ็ดและห้าเก้าเด้อพี่น้องเด้อเน้นให้ หกเก้าเด้อจ้ะสำหรับแนวทางแอดแพนพารวยเน้นให้หกเก้าเด่นหกเด้อจ้ะจัดไปเด้อพี่น้องเด้อแอดแพนแพนพารวยสูตรสองโตตรงๆเนาะจ้ะ มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของควายนำโชคกันต่อเนาะจ้ะแนวทางรัฐบาลไทยหนึ่งสิงหาคมซึ่งก็เป็นแนวทางสองโตบนล่างเนาะจ้ะซึ่งก็ได้แก่ตัวเลขสามศูนย์ สามสี่ สามหก และสามเจ็ดเนาะจ้ะสองโตบนล่างสามศูนย์ สามสี่ สามหกและสามเจ็ด แคปไว้เบิงจดเอาไว้เบิงกันเด้อพี่น้องเด้อแนวทางของควายนำโชคแล้วจ้ะลองตามกันเบิงเด้อจ้ะ ลองตามกันเบิงเด้อจ้ะพี่น้อง ไปต่อกันอีกหนึ่งแนวทางเนาะจ้ะซึ่งก็คือแนวทางของแอดเอื้อยหล่าเนาะจ้ะแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมซึ่งเพิ่นก็ให้สามโตเม็ดเดียวบนเจ็ดหกห้าตัดสองโตหกห้า ต่อโดยแนวทางสองตัวล่างเน้นให้หกเก้าเด้อพี่น้องเด้อสามตัวบนเจ็ดหกห้าสองตัวบนหกห้าเน้นล่างหกเก้าเด้อจ้าหกเก้าเก้าหกแล้วพี่น้องเนาะก็อย่าลืมขึ้นเหนือล่องใต้กันเด้อจ้าสำหรับแนวทางแอดเอื้อยหล่าแคปไปเบิ่งจดเอาไว้เบิ่งกันเด้อพี่น้องเอาไว้เทียบตัวเลขเอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อ lottery กันเนาะจ้ะ ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งแนวทางเนาะจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางของแม่ทำเนียน lottery เนาะจ้ะสิบเลขเด็ดสิบเลขดังงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมซึ่งก็ได้แก่ตัวเลขสองแปด แปดเก้า หนึ่งหก ออบอแมนจ้ะหนึ่งแปด สองเจ็ดและหนึ่งสองต่อด้วยเจ็ดห้าเก้าศูนย์สองหก หนึ่งศูนย์และเจ็ดศูนย์นะจ๊ะเน้นกันอีกรอบหนึ่งสองแปดแปดเก้าหนึ่งแปดสองเจ็ด หนึ่งสองเจ็ดห้า เก้าศูนย์สองหก หนึ่งศูนย์และ เจ็ดศูนย์นะจ้าแนวทางแม่ทำเนียน lottery สิบเลขฮิตสิบเลขดังเนาะจ้ะแคปไปเบิงจดเอาไว้เบิงกันเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสตินะจ๊ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง และแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้ะซื้อตามกำลังทรัพย์ของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้ะสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไปซ้ำนี่ก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าก็ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกคนเด้อจ้าสวัสดีจ้า